สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็ได้อบรมออนไลน์ ในหัวข้อความรู้เรื่องการสำลักที่จัดอบรมโดยสภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งน้องก็คิดว่ามีประโยชน์มากๆ เลยขออนุญาตนำคลิปดังกล่าว มาส่งต่อความรู้ความเข้าใจ ให้กับเพื่อนๆเฟซเกล้าตามรอยค่ะ
การปฐมพยาบาลผู้สำลัก choking การสำลักสิ่งแปลกปลอมตกไปปิดช่องทางเดินหายใจ ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต เนื่องจากร่างกายได้รับออกซิเจนลดลง และอาจเสียชีวิตได้ ถ้าขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน หลักการช่วยเหลือ เริ่มจากสังเกตอาการ ถ้าผู้สำลักสามารถพูด ไอ หรือหายใจได้ ควรกระตุ้นให้ไอแรงๆต่อเนื่อง ถ้าผู้สำลักพูดไม่ออก ไอไม่มีเสียง หายใจลำบาก เอามือกุมคอ ผิวหน้าเริ่มซีด ให้ผู้ช่วยเหลือถามว่าคุณสำลักใช่ไหม ผู้สำลักพยักหน้า ให้ทำการช่วยเหลือ โดยการกระแทกใต้กระบังลม การกระแทกใต้กระบังลมจะช่วยเพิ่มแรงดันในช่องอก ทำให้ขับสิ่งแปลกปลอมให้หลุดออกมาได้ โดยมีขั้นตอนการช่วยเหลือดังนี้ ผู้สำลักยืนแยกเท้า ผู้ช่วยเหลือยืนด้านหลัง สอดขาข้างหนึ่งไว้ ระหว่างขาของผู้สำลักเพื่อช่วยรองรับหากผู้สำลักล้มลง หาตำแหน่งกึ่งกลาง ระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ เพื่อวางกำปั้น กำมือเป็นกำปั้น วางตรงตำแหน่งที่หาไว้ข้างต้น ให้ด้านนิ้วหัวแม่มืออยู่แนบลำตัว กุมกำปั้นด้วยมืออีกข้างหนึ่ง กางข้อศอกให้พ้นชายโครงผู้สำลัก ให้ผู้สำลักก้มตัวลงให้ศีรษะต่ำ กระแทกกำปั้นเข้าหาลำตัวห้าครั้งต่อเนื่อง จนกว่าสิ่งอุดกั้นจะหลุดออกมา และผู้สำลักสามารถหายใจได้เป็นปกติ ถ้าผู้สำลักอยู่เพียงลำพังให้ตั้งสติ และปฏิบัติดังนี้ ยืนแยกเท้าสองข้างเพื่อความมั่นคง หาตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือเพื่อวางกำปั้น กำมือเป็นกำปั้น วางตรงตำแหน่งที่หาไว้ข้างต้น ให้ด้านนิ้วหัวแม่มืออยู่แนบลำตัว กุมกำปั้นด้วยมืออีกข้างหนึ่ง กางข้อศอกให้พ้นลำตัว ก้มตัวลงให้ศีรษะต่ำ กระแทกกำปั้นเข้าหาลำตัวห้าครั้งต่อเนื่อง จนกว่าสิ่งที่อุดกั้นจะหลุดออกมา และสามารถหายใจได้เป็นปกติ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะ จากคลิปนี้สวัสดีค่ะ